สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องนะครับวันนี้มาดูหวานข้าวครับปันนาโดยรุ่นเล็กจัดให้สามสี่ แอล สามสี่ครับ แล้วก็พร้อมกับ แอล หนึ่งไปห้าศูนย์หนึ่งแปดเราเราดันอยู่ครับ เรามาดูครับรถรุ่นแรกว่า จะ ไหวไหม ใน แอล สามสี่ศูนย์หก หรือเปล่า แอล สามสี่ ตัวแรกหน้าเหลี่ยม โอ้โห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 
ว่าจับข้าว
แล้วครับปิดท้องครับ
ดันดันหน่อยดันหน่อย
ปั๊บปั๊บมาครับเรามาชมต่อคลิปนี้
โอ้โหได้จอดมา
โน นะครับมาชมต่อครับว่าจะไหวไหมงานนี้ สุดจัดเลย
รถกระบะได้หน่อย
มาแล้วพระเอกของเรามาแล้วขี่ม้าขาวมาช่วยแล้ว
กำกำไว้เต้
บ้าน ต้องเชียงนี่ มาดูชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย ทำยังไงเนี่ย โอ้โห โอ้ไหวครับครูไปแล้วครับ อืมสุดจัดเลย ตัวใหญ่ชนตัวเล็ก ต้องขวางแล้วบ้านี้ โอ้ลุย แรงมาก ไม่ธรรมดานะครับครู คลิปนี้มาชมการปั่นนา ของมีตมมีเลนครับ จะจะผ่านไหมจากเจ้าคันเล็กๆซึ่งรถในตำนานครับ ยังมีอยู่ให้ชมเป็น บางบ้านครับ บ้านนี้ก็มีอยู่คันเดียวนะครับสำหรับฮะ <coughs> สำหรับเจ้าตัวเล็กพริกขี้หนูครับสามสี่ โอ้ ดูไปบะ เลื้อยไม่เป็นท่าแล้วมันมันไปตรงไม่ได้ครับมันตะกุยไม่ได้ครับ มันจะจมครับ มันจะติดคันคันล่างครับ แต่มันยังใช้งานได้ฉลุยนะครับ มันจะเตี้ยครับเตี้ยนิดนึง แต่ว่าทรงพลังไหมทรงพลังแน่นอนครับ สำหรับ เจ้าเล็กพริกขี้หนูรถในตำนานเนี่ยมันจะ ทำมาแบบ ต้องให้ดีแหละครับรุ่นแรกทำให้ดีครับ แล้วรุ่นสองก็ตามมาครับ ดูครับ โอ้ไม่ธรรมดานะ ครับ ฟืบหน่อย
จ้า
มันติดท้องครับติดท้อง มันเป็นดินปูนๆด้วย
ทำไฟ
มาดูพระเอกรอบที่สองนี่ครับ
เดี๋ยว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 
<laughs> โอ้คันนี้ออกมาแรกเลยได้ ดันทั้งล่างเลยนะครับ โอ้ แต่คันนี้ติดก็ยังมีอีกคันหนึ่งมาช่วยเสริม ว่าจะทำยังไง ว่าจะดันไปหน้าหรือว่าจะดึงถอยหลัง เอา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  โอ้ ไปแล้วครับ อ่า อ๋อคันนี้ต้องถอยก่อนนะไม่งั้น มีสิทธิ์ ปลาขึ้นแล้วโอ้ อีกรอบหนึ่งครับอีกรอบหนึ่ง รุ่นใหญ่ดันรุ่นเล็ก ครับ ครับ โอ้ โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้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  โอ้ แจ๋วมากเลย โอ้ไหวครับ แรงแต่ ห้าศูนย์แรงมากเลย กระแทกทีเดียวขึ้นเลย
เอาจิตไปเลย
ฮะ
ที่ปั่นเปลวจุด
เบอร์เฮ้ย เดี๋ยวมาดู เจ้า แอล ห้าสิบ ทนไม่ไหวครับต้องช่วยดันก่อนโอ้ช่วยปั่น ทักเขา ครับ จัดเลยครับผม โอ้แต่เจ็บเนี่ยบอง โอ้ คลิปนี้ชมยาวๆไปเลยครับสองคัน อดทนรอไม่ได้เลยต้องมาช่วยก่อน รุ่นรุ่นใหญ่ สงสารรุ่นเล็ก ต้องช่วยปั่นนะครับ เพื่อไม่เสียเวลาครับ ไปแล้วครับโอ้ คลิปนี้ครับโอ้โห บาด มันสูงครับมันสูงเลยมันผ่านได้อยู่ ถ้าต่ำนี่หมดสิทธิ์นะครับ ครับรุ่นใหญ่ทนไม่ได้เลยลงมือเลย ไปแล้วครับ คลิปนี้โอ้โห ฉลุยมากเลย กระหน่วยกันปืดนะครับ โอ้ ไปแล้วครับ จากคลิปนี้ก็ มาดูครับฝีไม้ลายมือ ตาม เฮ้ยเว็บใครรูป ตาม กล้องใครรูป ดูครับ ตาม ตามกล้องเว็บใครรูป กล้องเว็บใครรูป
นี่แบบว่าได้
ที่บัตรคนเอง